สโมสรลิเวอร์พูลตกเป็นข่าววางแผนดึงฮาร์เวย์บาร์นปีตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้คู่แข่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกมาร่วมทัพในซัมเมอร์หน้าตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค หงแดงยังคงมีข่าวตามหาแนวรุกอย่างต่อเนื่องโดยพวกเขาให้ความสนใจปีกซ้ายวัย ยี่สิบสาม ของเดอะฟ็อกซ์ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในถิ่น King Power Stadium เมื่อซีซั่นก่อน ล่าสุดลิเวอร์พูลเอ็กโคอ้างรายงานสื่อดังของสเปนที่อ้างว่าลิเวอร์พูลยังคงต้องการดึงตัวฮาร์เวย์บาร์นมาร่วมทีมโดยนักเตะรายนี้ถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในการเสริมทัพฤดูกาลหน้า นอกจากสตาร์เลสเตอร์แล้วยังมีรายงานอ้างถึงเปโดเนโตตัวริมเส้นของวูฟแฮมตันและเยเรมี่โดกูแข้งดาวรุ่งของแรนก็อยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการด้วย เชื่อกันว่านายใหญ่ชาวเยอรมันมีความชื่นชอบฮาร์วีย์บาร์นเป็นการส่วนตัวโดยมองว่ากองหน้ารายนี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับแทคติกเกมรุกของลิเวอร์พูลได้และจะสามารถก้าวมาทดแทนผู้เล่นแดนหน้าของทีมได้ในอนาคต มีการรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวยูริเตเลมองกองกลางทีมชาติเบลเยียมและชากราโซยุนซูกองหลังทีมชาติตุรกีสองนักเตะของเลสเตอร์เข้ามายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ติเลมองวัย ยี่สิบสี่ ปีโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในฤดูกาลนี้ลงไปแล้ว สิบห้า นัดรวมทุกรายการยิงไป สาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์เหลือสัญญากับเลสเตอร์ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นท่ามกลางกระแสข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร และตามรายงานล่าสุดระบุปีศาจแดงต้องการเซ็นสัญญากับติเลมองเพื่อเพิ่มคุณภาพในแผงมิดฟิลด์นอกจากนี้ปีศาจแดงก็ยังจับตามองโซยุนซูอยู่ด้วยเช่นกัน โดยโซยุนซูเหลือสัญญากับเลสเตอร์ถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม และมีแนวโน้มที่จะย้ายทีมในปีหน้าโดยเชื่อกันว่าเรอัลมาดริดก็กำลังให้ความสนใจแข้งรายนี้ เขาลงเล่นให้กับเลสเตอร์ไปแล้ว เก้าสิบแปด นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากไฟบวกเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด และอีก สิบหก นัดแล้วในฤดูกาลนี้ อลันเชียเลอร์เชื่อว่าจอห์นนี่อีแวนปากหลังของเลสเตอร์ซิตี้สมควรโดนใบแดงไล่ออกจากสนามหลังจากไปทำฟาวล์ปีแอร์เอเมริกโอบามายองดาวยิงของอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้เกมนี้จะจบลงด้วยชัยชนะของเดอะกันเนอร์ซึ่งทำได้สองประตูจากกาเบรียลมาการเยสและอามิลสมิธโรแต่ก็มีประเด็นการทำฟาวล์ของเซนเตอร์แบ็กเจ้าบ้านให้พูดถึงหลังจบเกมด้วย จังหวะนี้เกิดขึ้นในครึ่งหลังจอห์นนี่อีแวนซึ่งอยู่ในตำแหน่งผู้เล่นคนสุดท้ายในแนวรับไปทำฟาวล์โอบาเมยองที่กำลังจะเข้าไปยิงประตูแต่ผู้ตัดสินไมเคิลเอลิเวอร์กลับให้แค่ใบเหลืองเป็นการลงโทษซึ่งเชียเรอร์เห็นพ้องกับแฟนบอลอาร์เซนอลว่าอดีตกองหลังแมนยูสมควรจะโดนใบแดงไล่ออกจากสนามเนื่องจากเป็น professional foul ในกรณีของอีแวนด้วยมาตรฐานการตัดสินที่ไม่คงเส้นคงวาแบบนี้ทำให้ผู้เล่นและโค้ชหลายคนรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก จังหวะนี้ไม่มีอะไรจะต้องสงสัย มันชัดเจนว่ามีโอกาสที่จะเป็นประตูได้ แต่ไมเคิลโอลิเวอร์กลับให้แค่ใบเหลือง นี่เป็นการตัดสินที่ผิดพลาดสำหรับผม ไม่มีฟูลแบ็กห้อยอยู่ด้านหลังเลย และโอบากำลังจะทะลุเข้าไปทำประตู แต่อีแวนกลับได้แค่ใบเหลือง มันควรจะเป็นใบแดงด้วยซ้ำ ผู้ตัดสินทำพลาดแล้ว ดูอย่างไอเมริกลาป็อกที่โดนใบแดงในเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พ่ายให้กับคริสตัลพาเลซ จังหวะนั้นมันเป็นโอกาสในการทำประตู และนั่นคือการปฏิเสธการทำประตู มันควรจะเป็นใบแดง แต่นี่คือมาตรฐานที่ไม่ชัดเจน ดาวเตะระดับท็อปที่มีโอกาสย้ายกลับทีมเก่าในปี สองพันยี่สิบสอง คริสโตเฟอร์ เอ็นคูคู สังกัดปัจจุบัน เอเบไรซิก มีโอกาสย้ายกลับไปปารีสแซงต์แชร์แมง เอ็นคูคูเซ็นสัญญาเข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดของแปแชร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ซึ่งขณะนั้นเขามีอายุเพียง สิบสาม ปี และก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ในปี สองพันสิบห้า แต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงมากสักเท่าไหร่นัก สุดท้ายก็โดนขายออกไปให้กับเอเวอเรซิกด้วยค่าตัวแค่ สิบสาม ล้านยูโรตอนหน้าร้อนปี สองพันสิบเก้า ซึ่งนั่นเป็นเหมือนการค้นพบโลกใหม่ที่ช่วยให้กองกลางตัวรุกชาวฝรั่งเศสปลดปล่อยพรสวรรค์ออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จนกลายเป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งระดับ wonderkid ที่ได้รับการจับตามองจากทั่วโลกตลอด หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลหลังสุด เมื่อเห็นว่าศิษย์เก่าของตัวเองเริ่มฉายแววเด่นดาวเตะระดับโลกออกมามากขึ้น แถมยังมีทีมใหญ่ยุโรปพยายามตามจีบอย่างหนัก ปารีสแซงต์แชร์แมงจึงเริ่มหาทางดึงเอ็นคูคูกลับสู่ถิ่นปาร์คเดอแปลงอีกครั้ง ก่อนจะเสียเข้าไปแบบตลอดกาล และหากไม่มีอะไรผิดพลาด มาริโซ โปเชตติโน่ก็พร้อมยื่นข้อเสนอเป็นเงินมหาศาล เพื่อดึงเอ็นคูคูเพื่อไปทดแทนคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่เตรียมย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง พอดี ดีแคนไรท์สังกัดปัจจุบันเวสต์แฮมมีโอกาสย้ายกลับเชลซี นักเตะชาวลอนดอนคนนี้เซ็นสัญญาเข้าไปเป็นเด็กฝึกหัดอะคาเดมี่เชลซีตั้งแต่อายุเพียง เจ็ด ขวบ และเขาก็เป็นสาวกของเชลซีเต็มขั้น จึงไม่แปลกที่จะตั้งความหวังเอาไว้ค่อนข้างสูงกับอนาคตตัวเอง แต่แล้วเจ้าตัวก็ต้องยอมรับโชคชะตาว่าไม่สามารถก้าวไปแย่งตำแหน่งรุ่นพี่ระดับเวิลด์คลาสทั้งหลายในทีมชุดใหญ่ได้ จึงต้องถูกปล่อยออกไปอยู่กับเวสต์แฮมเมื่อปี สองพันสิบสี่ ปัจจุบันดิแคนไรท์อายุ ยี่สิบสอง หากมองกันเฉพาะตัวเลขยังถือเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งอยู่เลย แต่เขากลับแสดงให้คนทั้งโลกเห็นถึงพัฒนาการด้านฝีเท้าอันสูงส่ง จนได้รับตำแหน่งกัปตันทัพขุนค้อนไปครองเรียบร้อย แถมยังเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดของลีกอังกฤษณเวลานี้ด้วย ยิ่งเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมชาติในศึกยูโรเมื่อกลางปีก่อน ก็ทำให้ตอนนี้มีหลายทีมพยายามตามจีบกันอย่างหนัก โดยเฉพาะแมนยูไนเต็ดกับเชลซีนั้น ดูเหมือนจะจริงจังกว่าเพื่อน จนเชื่อว่าหลังจบซีซั่นนี้ ดีแคนไรท์คงพาตัวเองออกจากทีมเวสต์แฮมเพื่อไปไล่ล่าความสำเร็จในทีมที่ใหญ่กว่าค่อนข้างชัวร์ และด้วยความรักที่เขามีต่อเชลซีมาตั้งแต่แรก ทำให้เชื่อว่าหากเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชยอมทุ่มค่าเหนื่อยค่าตัวมหาศาลเหมือนที่เคยทำเป็นประจำ ก็น่าจะคว้าตัวกลับไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ดานี่โอโม สโมสรปัจจุบันเอเบเรซิก มีโอกาสย้ายกลับบาร์เซโลนา สำหรับยักษ์ใหญ่มหาอำนาจอย่างบาร์เซโลนานั้น ต้องบอกว่าไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าพวกเขาจะประสบปัญหาด้านการเงินอย่างรุนแรงในช่วงนี้ จนทำให้ไม่สามารถซื้อผู้เล่นใหม่เสริมทัพได้ตามที่ต้องการ ขัดกับฉายาเจ้าบุญทุ่มโดยสิ้นเชิง แต่หลังจากโรนัลด์คูมัน กุนซือชาวฮอลแลนด์โดนปลดออกจากตำแหน่ง แฟนๆก็ลุ้นกันหนักมากว่าใครจะเข้ามารับเผือกร้อนต่อในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ ซึ่งหากเป็นชาบี้จริงตามข่าวลือ เราอาจจะได้เห็นสโมสรอนุมัติเงินก้อนใหญ่ เพื่อให้จับจ่ายใช้สอยในตลาดหน้าหนาวและซัมเมอร์อย่างแน่นอน โดยกองหน้าทีมชาติสเปนอย่างดานี่โอโมก็เป็นหนึ่งในลิสต์ที่สื่อใหญ่และหลายสำนักคาดการไว้ ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม เคยเป็นเด็กฝึกหัดที่ลามาเซียตั้งแต่อายุ เก้า ขวบจนถึงอายุประมาณ สิบหก ก่อนจะตัดสินใจเซ็นสัญญาฟุตบอลอาชีพกับดินาโมซาเกร็บในลีกโครเอเชีย เพราะเห็นแล้วว่าคงไม่มีทางเบียดกองหน้าระดับโลกทั้งหลายขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้แน่ๆ แต่นั่นก็เป็นทางเลือกที่ถูกต้อง เพราะเขาได้สั่งสมประสบการณ์มากมาย ผ่านเกมการแข่งขันอันดุเดือด รวมถึงในบุนเดสลีกากับแอร์เบเรซิกในปัจจุบัน และโอโมที่อายุขณะนี้เพียง ยี่สิบสาม ปี ก็ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหน้าดีที่สุดของทีมชาติสเปน ทำให้น่าสนใจว่าเขาจะเลือกกลับมาสวมเสื้อบาร์เซโลนาเหมือนอย่างที่เคยใฝ่ฝันอีกครั้งหรือไม่ พอล ป็อกบา สโมสรปัจจุบัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีโอกาสย้ายกลับยูเวนตุส อย่างที่คอบอลทราบกันดีป็อกบา ถือเป็นดาวรุ่งที่ถูกปลูกปั้นจากอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก แต่แล้วปี สองพันสิบสอง เขาก็ปล่อยให้สัญญาตัวเองหมดลง และเลือกย้ายไปอยู่กับยูเวนตุส เพราะเชื่อว่าไม่มีทางเบียดรุ่นพี่ที่เป็นตัวหลักในทัพปีศาจแดงได้แน่นอน จากนั้นป็อกบาก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นแบบก้าวกระโดด จนกลายเป็นหนึ่งมิดฟิลด์ดีที่สุดของโลก โดยมีสุดยอดตำนานอย่างอันเดรีย ปิโลคอยเป็นพี่เลี้ยงอยู่ใกล้ชิดทั้งในและนอกสนาม เมื่อมิดฟิลด์ฝรั่งเศสยกระดับขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้สำเร็จ เขาก็ถูกมูรินโญ่ซื้อกลับมาอยู่กับแมนยูอีกครั้งในปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ หลังจากผ่านการเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขกับสโมสรที่ตัวเองใฝ่ฝันนานถึง ห้า ฤดูกาล แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวัง แถมยังโดนแฟนบอลด่าเรื่องฟอร์มการเล่นที่ขึ้นขึ้นลงลง จนทำให้มีข่าวหลุดว่าเจ้าตัวกำลังมองหาโอกาสย้ายทีมอีกครั้ง และพยายามยื้อสัญญาให้หมดลงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อจะย้ายกลับไปอยู่ยูเวนตุสแบบค่าตัวฟรีๆ เอเดน อาซา สังกัดปัจจุบันเรอัลมาดริด มีโอกาสย้ายกลับเชลซี สิบ ปีหลังสุด หากถามว่าใครคือหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรุกดีที่สุดในโลก แน่นอนต้องมีชื่อของเอเดน อาซา ติดอันดับสูงๆอยู่ด้วยทุกโพลแบบไม่ต้องสงสัย นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ที่อาซาย้ายมาค้าแข่งกับเชลซี เขาก็พัฒนาฝีเท้าสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นนักเตะระดับโลกตั้งแต่อายุยังน้อย แถมยังพาเชลซีคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย จากนั้นอาซาก็พาตัวเองไปไล่ล่าความฝันในวัยเด็กนั่นก็คือการค้าแข้งให้กับเรอัลมาดริด ซึ่งทั้งคู่ตกเป็นข่าวลือร่วมกันมานานแล้ว ก็ราชันชุดขาวจะยอมทุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงไปอยู่ด้วยเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่แล้วโชคชะตาก็โหดร้ายกับอาซาเหลือเกิน หลังพาตัวเองและครอบครัวไปใช้ชีวิตที่สเปน เขาก็ได้รับบาดเจ็บหนักต่อเนื่องหลายครั้ง จนสภาพร่างกายไม่เคยฟิตสมบูรณ์เลยแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อกายไม่พร้อม จิตใจก็แย่ตามไปด้วย ส่งผลเสียร้ายแรงต่อฟอร์มการเล่นจนถึงปัจจุบัน และหลังจากถูกตราหน้าว่าเป็นนักเตะที่กำลังจะล้มเหลวเต็มขั้นกับมาดริด เขาก็ถูกลือหนักว่าอาจจะพาตัวเองหนีกลับมาอยู่บ้านที่คุ้นเคยอย่างเชลซีอีกครั้ง และหากข่าวนี้มีมูลความจริง เราน่าจะได้เห็นอาซาสวมชุดแข่งสีน้ำเงิน เร็วที่สุดคือซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลย